สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับนำสิ่งดีๆเป็นสิ่งมงคล มาฝากทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากตัวผมและครอบครัวถือโอกาส มาเที่ยวท่องเที่ยวไหว้พระ นะครับทำบุญ
เว้นจังหวะปัง
สบายๆง่ายๆแบบนี้ครับ ผมมาที่วัดสหกรณ์โฆสิตารามครับ มหาชัยสมุทรสาครของเรานี่เองครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า ตำบลโคกขาม
การเว้นจังหวะปังปังปัง
อ๋อ
พี่เฉลียวนะครับโอ้เดี๋ยวก็ไปนั่งคุยใกล้ๆพี่เฉลียวให้หลวงปู่ขำนะ
ครับผม
หลวงปู่ขำก็เน่าเปื่อยนะผมเคยมากราบนะผมพูดแล้วขนลุก ใช่ไหม เออ บารมีท่าน นะ
ใช่
โอ้โหผมขนลุกจริง
ใช่
เออเนี่ย ว่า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 โอ้ เออไม่ได้ เออพูดนี้ผมพูดไม่ออกนะ นะ โอ้โห ท่านมีมานะ กินแต่ก็ ทีนี้มีการ
เจริญเพราะเจริญนะโยมนะขอให้มามาร่วมบุญซื้อที่ดินวัดสหกรณ์นะ ขอให้โยมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าให้เจ็บอย่าให้จนอย่าให้ไข้นะขอให้มีลาภอันประเสริฐ นะสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปรณโสยะถามณิโชติละโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสาปโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังเจริญพรโยม
ถูก
บารมีท่าน
อ๋อหลวงพ่อเสือบารมีท่านมาก
มาก ใช่
แล้วหลวงพ่อขำด้วย
หลวงพ่อขำ
ใช่ไหมครับ
วัดสหกรณ์ วันที่สิบสามมีนา
สิบสามมีนานะครับท่านผู้ชม
สิบสามมีนาเนี่ยเรา
ทุกปี
ปี
มีกี่วันครับอาจารย์
อ่ามีห้าวันสิบสามถึงสิบเจ็ดมีนา
สิบสามถึงสิบเจ็ดมีนาทุกปี
มีนา อ่าแล้วโยมต้องไป
ใน Google ที่มีไหมฮะอ๋อแล้วเบื้องต้นที่พระอาจารย์เอชาทราบน่ะเป็นไงครับ
นั่นนะ มีมีเนี่ย ท่านท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
ส่วนมากโยมขออะไรครับพระอาจารย์
อ่าส่วนมากโยมก็มาขอขอได้หมดทุกอย่าง
ที่พระอาจารย์เห็นกับตาโยมมาแก้บนหรือว่าบนแล้วมา
ใช่มามาแก้ของมาแก้บนไม่ขาดสาย
ส่วนมากเขาบนอะไรครับ
ถ้าบนอ่าอ่าปลาร้า
ปลาร้าฮะ
อ่า
โอ้ยขนลุก
ปลาร้าข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียวปลาร้า
ปลาร้าปลาร้า ข้าวเหนียวปลาร้า
ใช่แล้วก็ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ใช่ไข่ต้ม
ครับ พวงมาลัย
ผมว่าของทุกอย่างอาพวงมาลัยแล้วก็มีเป็ดมีมีเป็ดอ่าใช่มีเป็ดด้วย
มีเป็ดด้วย โอ้
มีเป็ดมีหัวหมูหัวหมูวันนั้นรู้สึกว่าโยมมาตอนที่บทเก่าได้จะประมาณเกือบเกือบร้อยหัวหัวได้
โห
เอาบนบน
หัวหมูร้อยกว่าหัว
ใช่
ถูกรางวัลที่หนึ่งมั้ง
อ่าเขาบนเขาขาย
หรือว่ากิจการงานได้เป็นล้านล้านเขาขายที่ได้
ขายที่ได้เขาบนขายขายที่ได้เขาบนหลวงพ่อเสือขายที่ได้
โอ้ ถ้าใครขายที่ก็แวะมานี่ <laughs> ก็ได้นะครับเป็นเนาะเออเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่า
อ่า ใช่
มันเกิดขึ้นจริงที่ผ่านมา
มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วผมว่าดูแลปฏิบัติหลวงพ่อเสือนี่ผมเห็นของมามากราบบนเอ่อแก้บนไม่ขาดสาย
โอ้ ไม่ขาดเลยนะครับ
ไม่ขาดเลย
โอ้ที่พระอาจารย์เห็นจัดจะเลยที่เยอะๆประทับใจเลยคืออะไรครับอาจารย์
ประทับใจก็ มัน มันทุกอย่างอ่ะที่โยมเข้ามาถวายให้หลวงพ่อเสือมันของทุกอย่าง
อ๋อ มีลิเกมีอะไรไหม
อ๋อยังยังไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ อ่าก็มีหัวหมูเป็นร้อยหัวเลย
อ่าใช่หัวหมูเป็นร้อยหัว
มีเป็ดด้วย
มีเป็ดด้วย
แต่ญาติโยมที่เก่าๆลึกๆเลยก็คือจะมีปลาร้าข้าวเหนียว
ใช่ข้าวเหนียวปลาร้า
นะครับ ท่านมีเมตตามากใครมาขอพรก็ เจริญโชคดีสมความปรารถนานี่ตามที่เขาเล่าให้ฟังและผมเองได้มากราบก็รู้สึกขนลุกขนชันเช่นเดียวกัน นะครับคลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเชิญชวนเชิญชวนทุกท่านนะครับมาทำบุญไหว้พระนะครับที่นี่จะมีงานนะครับก็ช่วงงานประจำปีช่วงมีนาคมของทุกปีนะครับก็ฝากไว้นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขบารมีหลวงพ่อเสือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในวัด ในวัดสหกรณ์โฆสิตารามสมุทรสาครนี้ นะครับบารมีหลวงพ่อขำทีปกโลคุ้มครองทุกท่านให้โชคดีร่ำรวยสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ